สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าสาวเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ กับรายการกางเกงกีฬาขาสั้นนะคะ ตัวนี้เป็นงาน USA Lot SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะ ราคา 8,500 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ คุณลูกค้าจะ 250 ถึง 280 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ 30 บาทค่ะ
ค่ะ
คืนกำไรอีกแล้วค่ะคุณลูกค้าจากคืนกำไรอีกแล้ว 8,500 บาทเราว่าคุ้ม บริษัทบัคใจดีค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคไม่ขายค่ะ เอาไปเลยในราคา 6,900 บาทค่ะ เอาไปเอาไป 6,900 บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าจ๋า30 บาทลดเหลือ 25 บาทค่ะ
ปาดลดไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าต่อกระสอบ 1,600 บาทไปเลย คุ้มคุ้มยั่วๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงาน BUC ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขาสั้นกีฬาของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
Under จ้า
ตัวนี้เป็นของ Adidas นะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
แบรนด์น่าจะค่อนข้างเยอะ เราขออนุญาตไล่แบรนด์กันเลยนะคะ
อุ้ย
ตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะ
Under อีกสักตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคะมาอยู่ในนี้เลยนะคะ คุ้มๆยั่วๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจะหลากหลายแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างแต่หลักๆเน้นเป็นกีฬานะคะ ลูกค้าจะตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
Nike ค่ะ
มีคะมาเลยค่ะ ลูกค้าจะชายผู้หญิงใส่ด้วยกันได้เลย อยู่ในนี้สุดคุ้มมากๆ จากปกติ 8,500 บาท วันนี้สมาชิกบัคเราโอนเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มมาก
คุ้มจริง
ต้นทุนเหลือ 25 บาทเท่านั้น
ค่ะ
25 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคอยู่แล้วนะโปรดีๆค่ะ คุณลูกค้าจ๋าโปรดีๆนะคะ คืนกำไรกันเลยทีเดียว 10 รายการนะสำหรับเดือนกรกฎาคมของเราค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เล่นรายการนี้ไม่ได้ขายรายการนี้เรามีเป็นรายการอื่นๆนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋ารายการอื่นๆ เรามี 10 รายการของเด็กของผู้ใหญ่ของผู้หญิงนะสามารถเช็คโปรโมชั่นได้นะคะส่งไม่ทั่วถึงยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะอ่ะคุ้มๆค่ะกับกางเกงกีฬาขาสั้นคุณผู้ชายใส่ได้
ไนกี้
คุณผู้หญิงใส่ดีเอาไปต่อที่แบรนด์ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Adidas ค่ะ
อ่า ของมินไปไนกี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเมื่อกี้ไนกี้ไปแล้ว ตัวนี้เป็นไนกี้สีแดงไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่เล่นกีฬาได้ทุกประเภทเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นเล่นกลางแดดนะคะ กลางแบบว่ากลางแจ้งนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าเข้าฟิตเนสสามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะแชมเปี้ยนค่ะ
ป๊าดไม่ยอมแพ้กันเลยเรื่องแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะ แบรนด์เยอะมาก Under Armour Champion Nike นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Adidas ค่ะ คุณลูกค้าจานหลากหลายนะคะ หลากหลายแบรนด์ แต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้ อันนี้เราไม่ได้การันตีขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ อันไนกี้จ้า
ใช่ค่ะ ป๊า ดมาอีกแล้วไนกี้ลูกค้าจ๋าสวยจริงคุ้มมากค่ะ 6,900 บาทเท่านั้น เฉพาะเดือนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าพอบัคคืนกำไรจริงๆค่ะ คืนต่อลูกคืนต่อกระสอบไปเลย 1,600 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลดเลยทันทีนะอ่ะตัวต่อไปค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Adidas จ้า แนวกีฬาบางครั้งค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องใส่ออกกำลังกายนะ ใส่ลำลองใส่เล่นใส่เที่ยวได้เลยค่ะ แล้วรายการนี้คุณลูกค้าจ๋าแบรนด์จุมาก แบรนด์จุเลยนะคะอ่ะตัวนี้เป็นของ Under Armour ค่ะ
ปาดเมื่อกี้โอนาวีไปแล้ว ตัวนี้เป็นของไนกี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าปาดคุ้มจริงๆ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ไม่น่าเชื่อนะคะ 25 บาทต่อตัวเท่านั้น เอาไปขายตัวละ100ค่ะ เอาไปจับเซ็ตจับคู่กับเสื้อกีฬาขายหลัก 200-300 ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันไหนที่เป็นแบรนด์ก็สามารถคัดแยกทำราคาได้เลยอ่ะตัวนี้เป็นของ
Adidas ค่ะ
Forever 21 ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสีแบบแจ่มมาก
ปา ด ค่ะ
อ่ะตัวต่อด้วยนะคะ โทนสีฟ้านะคะ คุณผู้หญิงใส่ได้ คุณผู้ชายใส่ดี ในหนึ่งกระสอบลูกค้าจ๋าจะมีหลากหลายเนื้อผ้า
Under
เนื้อผ้าวอร์ม เนื้อผ้าร่มนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็จะมีคล้ายๆกับเนื้อผ้าเซิร์ฟนะคะ ติดมาบ้างนะคะเรื่องเอวค่ะ คุณลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเป็นเอว free size นะคะ มีเชือกให้ผูกให้ดึง หรือว่าจะเป็นเอวยางยืดนั่นเอง แนวกีฬาค่ะใส่ง่ายใส่สบายนะคะ เป็นที่นิยมสำหรับบ้านเรานะคะ จะเป็นเล่นฟุตบอล จะเป็นเล่นกีฬาทั่วๆไปออกกำลังกายโยคะสายวิ่งนะคะ ในกระสอบนี้คือเราแนะนำแล้วก็ได้ทั้งของคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะเป็นสินค้าคัดเกรด A ของบัคเราด้วยนะคะ ลูกค้าจะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างยางยืดยางเสียเอวยางตายอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจะ 5-15% นะคะ
ใช่ค่ะไนกี้จ้า
ป๊าด
ไนกี้ไนกี้รวมมาเลยรวมมาเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสโมสรอะไรหรือเปล่านะคะ
น่าจะเป็นนะคะพี่แอลค่ะ แต่เราออกเสียงไม่ถูกนะคะแชมเปี้ยนจ้า
อ่ะไปต่อที่แบรนด์ของโอนาวีค่ะ
ป๊าดพี่แอลไม่ยอมหนูเลยเหรอ
แบรนด์เยอะมาก
จริงค่ะ
แต่ว่าบางตัวเราไม่ได้เดินให้ดูขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ เรื่องโทนสีคะ
ค่ะ
เรียบเรียบเรียบนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะโทนสีที่สดใสนะคะ
Reebok
มีมาหมดนะคะไนกี้ตอนไนกี้ไนกี้ไปต่อไม่รอแล้วนะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์ของเรานะแบรนด์เยอะมากส่วนมากจะเป็นแบรนด์แนวโซนกีฬานะคะลูกค้าจ๋าไนกี้แชมเปี้ยนนะคะ
Reebok บ้าง ค่ะ
Adidas Puma นะคะหรือว่าจะเป็นของ Reebok Under Armour ค่ะหรือว่าจะเป็นโอนาวีค่ะคุณลูกค้าจะเชื่อได้เลยว่าแบรนด์แนวนี้แนวกีฬาบ้านเรารู้จักแล้วก็แบรนด์วัยรุ่นรู้จักเป็นที่นิยมด้วยนะคะ
แชมเปี้ยน ใช่ค่ะแชมเปี้ยนไปแล้วต่อด้วยไนกี้อีกสักตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีค้ามาอย่างที่เราแจ้งเลยนะคะ แต่งานแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคะ
เอซิกค่ะ ใช่ค่ะ ASICS ก็มานะ
พิงค่ะ
ไปต่อที่ไนกี้จ้า
ป๊าดแบรนด์
แบรนด์อีหลีแบรนด์ลูกค้าจ๋าแบรนด์จริง
ค่ะ ไนกี้ค่ะ แบรนด์จริงค่ะ ลูกค้าจะสุดคุ้มมากๆนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกบัคเราเดือนนี้เดือนเดียวนะ ลูกค้าจ๋าถึงเราบอกว่าเฉพาะเดือนนี้ก็จริงแต่ว่าลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ สินค้าใกล้จะหมดแล้วสำหรับคนที่ขายประจำอยู่แล้วรีบค่ะ
ไนกี้ค่ะ
ลูกค้าจะสามารถซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่านี้เหลือไม่เยอะนะคุณลูกค้าจ๋าน่าจะเหลือแค่ลูกสองลูกเองสำหรับ
อันเดอร์ค่ะ ป๊าด
โปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับแนวกีฬานะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าเด็กเมื่อเช้านี้รีวิวรัวมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ้าเด็กมีรีวิวช่วงเช้านะคะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นวันนี้นะคะรายการนี้เป็นกางเกงกีฬาขาสั้นนะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้เราก็จะมีกางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิงวันนี้คือโปรรัวมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โปรรัวโปรจุๆกันเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าจับจองกันไว้ได้แต่อย่านานนะเพราะว่าโปรของเรามีจำนวนจำกัดนะคะไม่ใช่ว่าโปรโมชั่นซื้อวันไหนก็ได้รอซื้อสิ้นเดือนก็ได้ไม่ใช่นะคะ
อาดิดาส ใช่ค่ะ
อาไปแชมเปี้ยนค่ะ
อาดิดาสต่อเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าปาดไซส์ของเขามีคะมาจริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นเอวยางยืดสามารถปรับไซส์ได้ S M L ใส่ด้วยกันได้นะคะฟีล่าค่ะ
ใช่ ค่ะคุ้มมากนะคะอ่ะเป็นแบบว่ามีตั้งแต่แนวสายวิ่งสายเล่นสายเที่ยวนะคะคุณลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เลยเอาไปต่อที่แชมเปี้ยนบางตัวจะเป็นเนื้อผ้าร่มแล้วมีซับในด้วย
ปาดฟีล่า ค่ะ
บางตัวจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับเนื้อวอร์มนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีซับในด้วยเอาง่ายๆซับในก็มีมานะคุณลูกค้าจ๋า
แชมเปี้ยน ค่ะ
ไม่มีซับในก็มีมานะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะเป็นสไตล์ทรงแบบไหนสามารถใส่ได้เลยอะ
ใส่ด้วยกันได้
วัยรุ่นนี่ชอบมากอะ
ใช่ค่ะ
ใส่แบบบางทีไม่ได้ไปเตะฟุตบอลหรอกใส่
ค่ะ
สบายๆอยู่บ้านนี่แหละ
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เป็น ASICS ก็มีมานะสำหรับเรื่องแบรนด์นะคุณลูกค้าจะอุ้ยแนวกีฬามีมาทุกอย่าง
อ่ะ อันเดอร์ ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะแบรนด์อะไรกี่ตัวกี่ชิ้นนะคะเพราะว่ารหัสนี้เขาไม่ใช่ว่าเป็นแบรนด์ล้วนแต่ว่าแบรนด์เข้ามาเยอะ
ใช่ค่ะ ใช
นะคะคุณลูกค้าจะไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์จะเป็นของไนกี้ค่ะ
่ ปา ดลูกค้าจะอ่ะคุ้มๆยั่วๆเลยค่ะถ้าชอบกระสอบที่เรารีวิวค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะตัวไหนที่เราไม่ได้หยิบรีวิวก็ได้ครบนะได้น้ำหนัก 45 กิโลไปเลยค่ะหรือว่าสายลุ้นเองสายเปิดเองเป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าจ่ายยอด 6,900 เอาไปเปิดเองลุ้นเองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนั่นเองเอาไปต่อค่ะโอนาวีค่ะ
เฮอเล่ค่ะ
ป้าแบรนด์ก็ไม่พัก
ค่ะ
เรื่องเอวก็ยังยืดเรื่องทรงก็ได้เรื่องไซส์ก็ดีคุณภาพก็เกรดเอราคาก็คุ้มค่ะ
ค่ะ อาดิดาสค่ะ
8,500 ไม่ได้ขายขายยอดเพียง
ไม่ขายค่ะ
6,500 บาท
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกคุณลูกค้าจะเอาไปในราคา 6,900 บาทพอค่ะ
ใช่ค่ะได้ต้นทุนเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าจากต้นทุนปกติ 30 บาทว่าคุ้มแล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยค่ะบัคของเรานะคะคืนให้สำหรับสมาชิกบัคเราเหลือต้นทุนต่อตัวเพียง 25 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ25 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะไนกี้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ
ได้จริง
ได้เลยอ่ะคุ้มเลยอ่ะประหยัดมากสุดคุ้มนะคะคุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ อันนี้ไนกี้ค่ะ
คุ้มยั่วๆนะคะ
ป้าเป็นสโมสรมาอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยจริง F ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือกระสอบใหม่ก็ได้นะคะอันนี้ Under จ้า
แบรนด์ไม่พักเลยนะบางตัวก็แบรนด์นะแต่ว่าเราไม่ได้แจ้งก็มีนะคะคุณลูกค้าจ๋าถ้าไล่จริงๆเนี่ยแบรนด์คือแบรนด์เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช
นะคะขอให้ทรงได้สไตล์ได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ
่ ค่ะ สวยจริงค่ะลูกค้าจ๋าใส่เล่นฟุตบอลได้ใส่เล่นฟิตเนสได้นะคะใส่ลำลองได้เลยอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าที่แบบว่าชอบนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้นะคะเป็นกางเกงกีฬาขาสั้นนะคะเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะคุณลูกค้าจ๋า 250-280 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทค่ะคืนกำไรค่ะคุณลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัค 8,500 บาทไม่ขายเอาไปเลยค่ะ 6,900 บาทค่ะ ลดเลยทันที 1,600 บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง30 บาทลดเหลือ 25 บาทเกรด A เยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ